กล้วยตายแดด กล้วยตายแดด กล้วยอิหยังล่ะพี่น้องเป็นหยังนี่ คือหน่วยใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆเหลี่ยมๆ หญ้าบ่ทันมีให้งัวมีแต่กองฟาง เป็นพันก้อน อู้ กินฮอดหญ้าเขียวหญ้าใหญ่บ่น้องัวเอ้ย มาเบิ่งงัวพี่น้องงัวงัวงัว งัวเขาสั้น อ่าฮ้องแล้ว มันอ่องหาแล้วบัดนี้ อ่างัวแม่ลูกอ่อนกับงัวน้อยอยู่ไสล่ะ พู้นเด้งัวน้อย นี่ตัวที่สอง มีห้าตัวเหมือนเดิม ตัวที่สามมันงัวแม่ลูกอ่อนบัดนี้
มานี่มานี่มานี่
อืมตัวที่สี่บัดนี้ เอางัวน้อยมาแล้ว มาแบะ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  แบะ
ไปกินหญ้า
แบะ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 
กินหญ้า
อืม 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 โอ้ยงัวน้อยแดงจึ่งขึงงามแรง งามกว่าแม่มันอีก หึหึหึ ตัวแม่หรือตัวเถิก น้ำมันนี่มาใกล้ๆมั้ง น้ำมานี่ ตัวแม่ตัวเถิก โอ้ยตัวเถิกนี่หว่า เถิกใหญ่เลยบาดนี้ อืม หัวหลุน ลูกมากับบักเถิกหัวหลุนคือกันเขาบ่มี เขาบ่มีเขาบ่มีเขาบ่มี เขาบ่มีคือแม่ หึ กินมือมัน อ่าสิล่ะ เล่นน้ำมันหน่อยนะ อืม จับแน่ จับหน่อย จับนี่ โอ้ยแม่มัน <laughs> ยึกยึกยักยัก งัวน้อย โอ้ตัวใหญ่อีหลีแม่พันธุ์ หัวหลุนบ่มีเขานะลูกมาตัวเถิกก็บ่มีเขาบัดนี้ ได้พันธุ์หยังน้อนี่ ไปเอาหญ้ามาให้กินก่อน สองตัวมัน แดงจึ่งขึ่งเลยบักสามหมื่นนี่ อะ อืมบักไซง่อนอยู่กับงัว อยู่เฮ็ดหยังกับงัวไซง่อน กินเฟืองไปว่า อื้ออื้อ อื้อ หางัวน้อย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  งัวน้อยมาหาหน่อยงัวน้อย หาหน่อยเว้ย หาหน่อยเว้ย หาหน่อยเว้ยงัวน้อย อ๋อหาแล้วบ่